จุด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 บ๊อบ
จุดอะไรล่ะเฮ้ย บ๊อบมาอีกแล้วเหรอ เจอกันกี่รอบแล้วเนี่ย
ใช่เจอกันอยู่แล้ว
ให้เราแบกกระเป๋าคนเดียวเลยนะ
ไม่ใช่และไม่ได้แบกเลยซ้ำ แล้วกดคัดลอกเขากดยังไงอ่ะกดที่ที่คัดที่คัดลอกไว้อ่ะ ที่คัดลอกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่ะ ก็กดค้างไง
คัดล็อกแล้วคัดล็อกแล้ว
ก็กดค้าง
ก็คัดล็อกแล้ว
กดค้างกดนี่กด
เต้นเต้น
แค่เนี้ยเองโคตรจะง่ายเลย
เต้นเต้นเต้น กูเต้นแต่ท่าเดียว
หลายท่าเลย
เต้นโชว์
เต้นโชว์ทำไม เร็วๆสิเฮ้ย เห็นบ๊อบบ่อยแล้วเนี่ย เล่นตั้งหลายรอบแล้ว
แค่เปลี่ยนเลขก็จบแล้วนะคัดล็อกไว้นะ
เออ จบเกมครับ จบเกมครับ จบจบจบ
จบเกมอย่าอย่าไปเชื่อเขานะครับยังไม่จบนะครับเขาหลอกให้เฉย
<laughs> จบเกมแล้วอย่างเงี้ย จบแล้ว
ไม่จบยังไม่จบ
ขนาดเนี้ยจบไปแล้ว
ไม่จบ
เครดิตขนาดเนี้ย
ยังไม่จบยังไม่จบ
เพลงมีใส่เพลงเอาไว้ อย่า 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 อย่า
อันนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์เพลงของธรรมชาติ
ดูไว้ด้วย <laughs> ตะกี้ไม่มีอะไรเลยแทนที่จะต้องมีอันนี้ขึ้นแต่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เกมค้าง เกมค้าง เต้นไว้ด้วยดู ไม้งอนโจปันละลันลันโตปันละลันโต เพื่อนผมไม่ได้อ่านไว้ด้วยนะคะผม โอเค เต้นอะไรเยอะแยะเนี่ย อุ้ยตกใจหน้าบล็อก <laughs> แต่เกมมันอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะ เนี่ย อยู่ตรงนี้พอดีอ่ะ
ทะลุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ตรงนี้พอดีอ่ะ หลอนเลยอ่ะแต่เกมเนี่ย
เห็นเห็นเสื้อหายไหม เสื้อ
หาย เฮ้ย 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 เอ้ย อยากเข้าบ้านแล้ว เสื้อหายไปไหน ของของเพื่อนผมไม่เป็นนะ ไปไปฉี่ด้วยไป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  ไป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 
เดินนำ
อะไรวะเนี่ย
เดินนำ
เดี๋ยวเร็วไป
เห็นไหมถ้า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 จะเดิน
แบกกระเป๋าเนี่ยหนัก
ไม่หนักไม่ได้แบกด้วยซ้
มีของมีเสื้อผ้าสามร้อยล้านอันอยู่ข้างใน กระเป๋าโดราเอมอนอันเนี้ย
ำไม่ต้องเดินมาตามก็ได้นะ
ตาคิวกินแล้วเนี่ยแหลก
กินไปกินกินไป
มาทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย ข้างในห้อง อะไรอ่ะ อ่านอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงเนี้ยดูดิ
อ่านหนังโป๊มั้ง
ไม่ใช่แล้ว
อ่านหนังโป๊ จะได้รู้ว่ามันออกมาทางไหน
เดี๋ยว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 นะครับ
เฮ้ยเอามาเป็นชื่อชื่อชื่อ
เปิดกล้องเปิดกล้องเดี๋ยวกันนะ เปิดกล้องเปิดกล้อง ดูไหมไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วย ไม่น่าอยู่เลยเนาะ มันจะวาร์ปมาหรือว่ามันจะอะไรนะฮะ มาดูกัน เดี๋ยวใจะเย็นดิ เดี๋ยว บัง บังทำไม
หยุดหยุดก่อน
โอ้ยเนาะ ติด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  โอเค เอาออก เอากล้องออกเรียบร้อย แต่เกมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
มามาช่วยเอาตุ๊กตาด้วยได้ไหมตอนตอนที่มาให้เอาตุ๊กตาโอเค
เราจะช่วยเหรอ ไม่ให้ช่วยได้ไหม
ยิบแตก
อันเดียวกันใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่อันเดียวกันอ่ะ อันที่มันอยู่ตรงสมุดอ่ะ ไม่ใช่อันเดียวกัน
ใช่ ดู
มันจะเป็นตัว G ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ มันน่าจะว้ามามั้ง
G M
ไม่ใช่ จี เอ็ม นั่นมันโปรแกรมเมอร์ละ จี เอ็ม แปลว่าโปรแกรมเมอร์
แปลว่าไอ้นี่แหลกนะเนี่ยไอ้เนี่ย ทั้งที่ใครแหลกจะเดินช้า
เออแค่แหลกจะเดินช้า แต่ว่ามันตามแบบอะไรสักอย่างนึง
เนี่ยไอ้นี่เขียนแหลก
เออ ตรงนี้มันน่าจะกวนๆนิดหนึ่งนะฮะ มันจะแบบอะไรนะ
หาใครหากันไม่เจอ
หากันไม่เจอแล้วมันก็จะชี้ตำแหน่ง อันนี้ก็จะช่วยอีกอันนึงด้วย ส่วนผมใช่ไหม ผมก็จะเต้นตรงกองไฟตรงนั้นแหละ ไม่ทำอะไรหรอก ทำทำไมอ่ะ ปวดแขนเปล่า เต้นรอ <laughs> เพื่อทำไมอ่ะ เฮ้ยก็ปวดแขนเปล่า มันเต้นตรงหน้ากองไฟยังหนุกกว่าเยอะเลย แล้วเราพูดทำไมไหนเย็ดน่ะ ไม่ได้ทำซะหน่อย เต้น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 มามาช่วย
อันนี้เป็นไม่เป็น
เต้นเร็ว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 
ให้ช่วยกันหา
คนไทยคนเนี้ยเบคอนอ่ะคนไทย เอ็ง เอ็งไปหาของเลยไป เดี๋ยวเราจะเต้นรออยู่ตรงนี้แหละ
นี่ไง เจอแล้ว
เต้นรอความตายอยู่ตรงนี้ เต้นรอความตายอยู่ตรงนี้
อันนี้เดินช้าเกิน แต่ว่าอันนี้มันน่าจะเคยเล่นมาได้แหละอันเนี้ยมันน่าจะเดินไปตรงห้องน้ำ
เร็วๆสิ รอเป็นวันแล้วเนี่ย อืม ทำเหมือนทำอนาจารกันเลย
ที่จริงมีไม้อยู่ตรงห้องน้ำไม่ใช่เหรอ แล้วเจอรี่ก็จะบอกว่า
God damn it.
ทำไมพวกนายมันนานจัง
Get do it damn man.
พูดอะไร
เดี๋ยวดูนะ ดูนะ หนู หนู
หยุดพูด
เต้นอยู่ ไม่ได้ทำอะไรกันเลย
เป็นสามร้อยห้าสิบล้านปีถ้าอยู่ตรงบ้านนี้จะปลอดภัย
ใช่ อยู่จะปลอดภัย
เจอแล้วเนี่ยอีกอันนึงเนี่ย คนหาคนเดียวเลยอยู่หน้าอยู่หน้าบ้านเลยอยู่ตรงประตูเลยเนี่ย ตอบเย็ดนะ
โนได้ไหม
จะตอบเย็ดให้บ๊อบให้บ๊อบเข้าบ้าน
แต่เราจะตอบ
มันไม่ทำร้ายเรา
no เราจะตอบ no เพื่อได้ bad ending ไง
เอา
bad ending อ่ะ ไม่ ไม่ใช่แล้วนะ
กูจะเอาไอ้นี่กูยังไม่ผ่านเลย
แต่เราผ่านแล้ว good ending อ่ะ
เอากูจะ ending กูจะเอา good ending
แล้วคนไทยมาทำอะไรตรงนี้ รู้เพราะว่ามี ที เอช อยู่
กูจะเอา good ending กูจะเอา good ending
ที เอช G ที เอชนั่นแหละ แซนด์วิช แซนด์วิช งำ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  ใจเย็นเจ้า เสียงธรรมชาติมันคงไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
ใช่
ไม่ใช่แบบอะไรนะ อยู่ดีๆแบบ ฮะ ติดลิขสิทธิ์เฉย งงเลยอะ
ระวังโดนตีนะ
ไม่กลัวหรอก
โดนตีเหมือนตูนะ
ไม่เอาอะ
<laughs> หวานจำได้ไหม
จำไม่ได้ด้วย ดูนะครับ ที เอช นะฮะ เอ ไอ ไม่รู้มาจากไหน เอ แอล หรือ เอ ไอ ไม่รู้อะ
ให้เวลาไปนั่งกิน
งำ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 
เอามาปิ้งก่อน
เอามาปิ้งด้วยเหรอ เดี๋ยวปิ้งได้ ปิ้งปิ้งปิ้ง
เอามาทะลวงคนอื่น
งำงำงำกินแบบร้อนเนี่ยแหละ
นี่เจอบ้านเลยเนี่ยบ้านเลยคอนี้
พิเศษมากเลย แซนด์วิชอยู่ตรงกองไฟแต่ไม่เป็นอะไรเลย
ถ้าดำนี่กูจะจะตบมือแหละ
ดู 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 ขนาดแขนยังไม่เป็นอะไรเลยดู แขนทนไฟ โอ้โห
แขนเหล็กแขนเหล็ก
ขนาด แขนเหล็ก ดูขนาดเสื้อผ้า
เนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้
ดูขนาดเสื้อผ้าดู
เชื่อไหมไอ้เบคอนแตกคนแรก
เออเบคอนแต่คนแรกอะยังเล่นไม่เป็นเลยเบคอนอะ คนไทยด้วยนะเฮ้ย น่าจะเอามาจากพี่มากาลอฟหรือพี่คัตชา หรือนิวบี้ทีไพโอ ที่นิวบี้ทีไพโอไม่ได้เล่นซะหน่อย หิวข้าวอยากกินข้าว
หิวข้าวก็ไปกินดิ
กินยังไงอะ
เอ้าทำไมเป็นชื่อมึงรู้เลยเป็นตัวตูเนี่ย
<laughs>
เชื่อถามดิเชื่อไหมมันชื่อซ้อนกัน
เออ มันซ้อนกัน งำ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 ไม่ใช่เสียงกินติดลิขสิทธิ์นะ ไม่เอานะ
กินไม่ติด
ถ้าติดจะไปแบน YouTube ให้เลย แค่เสียงกินไม่ใช่เพลงซะหน่อย
เพื่อทำไมเป็นชื่อตู
เพลงมาแล้ว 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 ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ไม่ไม่ยังไม่ติด โอ้ อะไรเนี่ยตกใจหมด
เออตกใจหมด เนี่ยมันเสียง แบบเนี้ยตกใจหมด
ใจหายแวบเลย Help me อ่านว่า Help me พี่ซับตะไคร้
Help me แปลว่าช่วยด้วย
ของเองจำได้ไหมไอตอนที่ถือป้ายตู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 เป็นอีกแล้วเนี่ย <laughs> ตะเกียเนี้ย
เสียงกองไฟมันก็ธรรมดาอยู่แล้ว
ธรรมดาอยู่แล้ว
ทำไมไม่มีเสียงยำยำยำ
งำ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 
กระต่ายทำไมขาวเมื่อกี้
เออมันกระต่ายทำไมขาวอ่ะ ก็ไม่งั้นน่าจะไม่ใช่กระต่ายจริงมั้ง
กระต่ายกระต่ายของเล่น
กระต่ายของเล่น
ใครเข้าบ้านก่อนคนนั้นใครเข้าบ้านทีหลังคนนั้นแตกนะ
อืมใช่
เนี่ยอันนี้มันวิ่งอ่ะมันมันจะวิ่ง
เรารู้ว่าบ้านอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงใกล้ๆตรงนี้เอง
อืมที่กูบอกเมื่อกี้
โอ๊ย ทำไมจะต้องมีจัมป์สแกร์ตลอดเลยเนี่ยน่าเบื่อ ยังจะมาเต้นอีก
ใครโดน
ยังจะมาเต้นอีก ยังจะมาเต้นอีก
ไปในบ้านไม่ได้เฉย
เฮ้ย ไปในบ้านไม่ได้เฉย เฮ้ยทำไมมันไล่แต่เราวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันไล่แต่เราวะ
กูไปได้แล้วเว้ยเร็วเร็วเข้ามา เร็ว เร็ว เร็ว
ไอ เอช โอ โอ บี noob
เร็วมาดิเดี๋ยวมึงแตกเออ
เฮ้ยเลือด
เออเออ
เลือด เลือดเลือดเลือด เลือด ดูเลือด ดูเลือด
ดูเลือดดูเลือดอย่าดูเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตอบ
แล้วมันก็อยู่หน้าบ้านแต่มันเข้าไม่ทัน
กูอยากตอบเลือดอย่าอยากตอบเลือด
สิบ Robux ใช่ไหม
สงสารบ๊อบอะ
สิบ Robux ใช่ไหมฮะ ไม่เติมหรอก
สงสารบ๊อบอะ
เราจะเลือก
เออจบ น้องกูสงสารบ๊อบ สงสารไหม
ไม่สงสาร เพราะว่าเพิ่ง
แต่แต่แต่ผู้สร้างเกมจะให้มันเป็นทีมงานด้วย
เออ
ก็ดีให้มันเข้ามา
ทีเฮดได้พูดอ่ะ กว่าจะได้พูดครั้งหนึ่งนะบ๊อบน่ะ แล้วฆาตกรหายไปไหนมันอยู่หน้าบ้านไม่ใช่เหรอ วิ่งไวจังเลย
เดี๋ยวลืม
ถอดเสื้อมา
มันไปเข้าห้องน้ำอะไรนานขนาด มันน่าจะลืมเสื้อไว้ในห้องน้ำ แล้วเอาหมีมาแทน
ทำไม เฮ้ยตะกี้ผมน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
ผม
ผมอันนี้ผมไม่ยุ่งนะครับ อัน YouTube ผมไม่ยุ่งนะครับ ผมไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ
อะไรว่าไม่เกี่ยวทั้งสิ้นเลยมันบั๊กอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมจะปิดนะฮะ เดี๋ยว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 ไม่นะครับ เดี๋ยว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 โดนนะ
ดู
ปิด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 แล้วปิด
ดูสิ ดูดิผมขาวๆแต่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 ผมของผมอะสีน้ำตาล แล้วก็มีเสื้อด้วย
ไปไปออกออกออกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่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 บ๊อบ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 อยู่ด้วยอยู่ด้วยบ๊อบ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 
นี่ไงผู้สร้างเกม นี่
ไหนผู้สร้างเกมนั่ง
ขึ้นมาดูดิ โอเค
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยดำตาเขียวอ่ะ
เออนี่ไงเจ้าของเกมอะไรนะแมปแชงปิ้งอ่ะ
แบบอันนี้แหละเจ้าของ
เออเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงให้ดู
เนี่ยพวกพวกพวกสามสามคนนี้เป็นเจ้าของแมปหมดเลย
ไม่ใช่เจ้าของแมปเนี่ยครับตรงนี้
เจ้าของเซิร์ฟ
เออไอพวกนี้ไม่เกี่ยวนะคะเขาทำมาเล่นๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย แต่ดูตอนนี้ดูเลือดผมด้วย เติมก็ไม่ได้ไม่มี Robux
แต่เลือดผมร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้บ้า
แล้วใครเป็นตัวหล่อ
นั่นดิ
ใคร
<laughs> เราเดี๋ยวเรา
ทำไมตูไม่โดนเลยขนาดเดินผ่านน่ะ
นี่ก็คือทีเฮดกับเราเนี่ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ทำไมทำไมของมึงไม่วาไป
อยากจะถามว่า
นอนไม่หลับ กลัว
ใช่นอนไม่หลับ
กลัวอยู่บ๊อบก็อยู่ด้วยกลัวอะไรเนี่ย บ๊อบบ๊อบก็อยู่ด้วย
เนี่ยทำไมจะต้องเกมบั๊กถอดเสื้อด้วยเนี่ย ดีนะที่ Roblox ไม่มีไอ้นั่นน่ะ
ไม่มีอวัยวะ
ไม่ใช่
ไม่มีเลย มีนม
<laughs>
ดีนะเกม Roblox มันเป็นขาวๆเนื้อๆเลยเนาะ นี่ทำไมบ๊อบทะลุได้อ่ะเนี่ยทำไมเนี่ยทะลุได้เนี่ยสายเติมเหรอ ฮะ
เขารู้ได้หมดแหละ
ปีนไปขึ้นไปนอนดีกว่า ใครก็ได้ไปเอาตุ๊กตามา
เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราไปเอาตุ๊กตา
ไปด้วย
ทำไมต้องไปด้วยฮะ
ไม่ไปเหรอเดี๋ยวแตก อะไรดำๆมา อะไรอ่ะลบ
โอ้หวัดดีหวัดดงหวัดดีอะไร
นอนเลยนะ
ไม่น่วงจไหม ไปแล้ว
เดี๋ยวเต้นรอนะ
ไม่เต้นไม่ต้องเต้นด้วย ทำไมทำไมถึงเต้นนะบอกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นคนเอาไปเลยก็พูดว่าเออไม่รู้อะ
No.
โอ้ยตกใจหน้าบ๊อบทุกทีเลย อันนี้น่าจะไม่รู้ใครนะเออใครไม่รู้อะ เนี่ยนะ
No. No.
ไปไปไปไหนกันไปไหนไปกันไป
มันเป็นดอกจันอะพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ดูนะดูคำนี้นะ
แย่
เย่ไม่เอกเย่ด้วยดูเอาไว้
นี่มันเซิร์ฟคนไทยใช่เหรอ
คนอังกฤษ
ทำไมเย่มีคำว่าเย่ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราเป็นคนเอาออกไปหาให้นะ
ไปด้วย ได้เบคอนก็ออกไปด้วยกูจะอยู่บ้าน
ไอ้พวกไม่รักดี
อันนี้ปามีดแน่นอนไม่อยู่แล้ว เข้าบ้านก่อนนะเฮ้ยบ๊อบน่ากลัวเหมือนเมื่อกี้ตาแดงแป๊ดเลย
ไม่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 
เห็นเหรอ
เห็นฆาตกรอาจทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ผมเห็นครับผมผมให้ นิวบี้ดีพอยโอไม่ใช่ ผมว่าให้
อย่าโดน
เบคอนออกไปยังดีกว่านะคนไทยทีเฮดนะฮะ
เนี่ยเบคอนเขาจับแล้วตุ๊กตาเขาจับ
โอ้ my god
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ฉันเกลียดเกม
เอาวับมาทำโม
มามาทำไม ไม่
กูจะอยู่หน้ากูจะนำ
ไม่เราแหลกเราแหลก
มองทางไม่เห็นอีก
ไม่ไม่ไม่
มาแล้วจ้าปามีดด้วยมีปืนด้วย
รู้นานแล้วรู้จากพี่มากาลอฟพี่คัชชาอะไรนั่นน่ะ
มันไล่กูแล้วไอ้ปืนมาจากไหนวะอยากจะถาม
โอ้ยโดนยิงเฮ้ยนิวบี้ก็อยู่ด้านเฮ้ยตายตายเราตายแน่ เฮ้ยทำไมเอ็นมันไม่โดนนิวบี้อ่ะไม่ใช่ทำไมมันไม่
เพราะมึงอยู่ข้างหลังหนูบี้ เดี๋ยวได้ดู
โอ้แตกเลย
หนูบี้งงระยำ ขึ้นมาแล้วจ้า
ไม่ไหวเลย
รอดแล้ว ไอ้เหี้ยนี้ออกไปข้างนอกเลยวะ
ปิดคลิปจบ ชีวิต